สวัสดีครับ ครัวฮิมโต้งครับผมได้ปลามาครับเป็นปลาช่อน หรือว่าปลาลิมนะครับนี่ปลาลิม อีสานก็ปลาค้อปลาค้อ นี่ วันนี้จะทำช่อนนึ่งมะนาว ดูขนาดก่อน ว่าช่อนนึ่งมะนาวครับมันจะพอดี ตัวนี้น่าจะ work อยู่ นะตัวนี้ แปะสะครับตัวนี้แปะสะ ใหญ่มาก ตัวเท่าขวดน้ำ ดูดิ อันนี้ ขอทำปลาก่อนนะครับ เพื่อให้มันสวยนะครับ เราก็จะ มีแร่สันหลังออกไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็บั้ง เวลามันสุกมามันจะแตก น่ากิน เราผักอีก นี่นะครับ เวลามันสุกมานะครับมันก็จะแตกออกมา เป็นริ้ว ดูสวยนะครับ ปลานี่ครับ ยังไม่ตายนะเนี่ย สดมาก ขนาดไม่มีเครื่องในแล้วนะ นี่ ทุบตะไคร้ยัดท้องซะหน่อยนะครับ <coughs> จะวางนึ่งในลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราเอาปลาของเราไปนึ่งนะครับ ตั้งน้ำนะครับ นี่ผมจะนึ่งบนกระทะนะนี่ โลกสวยก็ ข้ามไปก่อนได้นะจ๊ะ ไม่ว่ากัน กระมัง รอบไปเลย นี่ รอติดตามกันครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไป15 นาทีแล้วครับเดี๋ยวเราจะเปิดดูนะครับ โอ้โห สุกแล้วนะครับนี่ปลา ปิดไฟเลยครับ มาปั่น เครื่องกัน ครัวก็ รกๆหน่อยนะไม่รกเท่าไหร่แหละรกเลย <laughs> นะครับ นี่เลย ใส่กระเทียมนะครับพริกแดงจินดา อันนี้หั่น หน่อยเพราะว่ามันจะได้ปัดง่ายนะครับใส่มะนาวนะครับ ประมาณ6ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ผมก็กะเอาครับประมาณว่า มะนาว2ลูก ซีกหนึ่งมันก็จะประมาณ1ช้อนโต๊ะ น้ำปลานะครับ1ช้อน2 3 4 5ประมาณ5ช้อน น้ำตาลปี๊บนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็รากผักชี1รากนะ หลังจากนั้นก็ เอาปลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วมาเลยครับ กระเทียมโทนนะครับ หั่นแว่น ใส่เข้าไป มะนาวนะครับอันนี้เป็นมะนาวแป้นฝานบางนะ อร่อยเพิ่มความหอมนะครับเวลาเราราดน้ำลงไป จริงๆแล้วใครจะเอาไปนึ่งอีกรอบก็ได้นะครับแต่ผมไม่นึ่ง เอาเม็ดออกด้วยนะเผื่อเรากินโดนเม็ดจะขมนะครับ ราดน้ำที่เราปั่นได้เลยครับ น่ากินใช่ไหม โรยด้วยผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชีนะครับโรยเลย <laughs> จริงแล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะได้ผมใส่ไปเถอะมันเหลือครับ <laughs> เรียบร้อยครับนี่เลย ปลาช่อนนึ่งมะนาว สบายสบายสไตล์ครัวฮิมโต้งนะจ๊ะ ชิมให้ก่อนหนึ่งครับ คือเนื้อปลาช่อนมันแน่นมากเลยนะ
ไหนอะไปไหนแล้วน้อง เขาไปทำอะไรมา
สุดยอด อร่อยมากเลยฮะ อีกหนึ่งคำแล้วกัน ให้เพื่อนๆได้กลืนน้ำลายกันนะ บอกเลยว่า แซ่บมาก เจ๋งครับ ช่อนนึ่งมะนาว ยืดสะใจ ไปลองทำดูครับ ปลาช่อนนึ่งมะนาวหรือว่าปลาหลิมนะครับ ปลาค้อ ปลาอะไร ปลาจะเลาะ <laughs> มันมีหลายจื่อเนาะ แล้วแต่ภาคนะครับ เอามานึ่งมะนาวอร่อยมากครับ ลองทำดูนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับครัวฮิมโต้งด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปกินกัน